ดาราการ์ตูน
ถึงจะเป็นเด็กแต่ก็แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เหมือนกันนะ เอ๊ะแล้วผมเนี่ยจะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไง ไปดูกันเลยนะครับ
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาราการ์ตูนค่ะ วันนี้พี่แอนยังคงอยู่กับน้องริชาร์ดเกียร์นี่ขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเหมือนเดิมนะคะ พี่แอนว่าเวลาเรามีน้อยนะคะ ยังไงเราไปพบกับน้องชายสุดหล่อของพี่แอนกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับพี่แอน
สวัสดีค่ะริชาร์ด
สวัสดีครับท่านผู้ชม โห ไม่ได้เจอกันตั้ง7 วันเนี่ย ผมคิดถึงพี่แอนและก็ท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ
พี่แอนก็คิดถึงริชาร์ดเหมือนกัน ปากหวานเหมือนกันแล้วเราเนี่ย
อ้าว ก็ผมคิดถึงพี่แอนและก็ท่านผู้ชมจริงๆนะครับ
ค่ะ พี่แอนเชื่อค่ะ เอ๊ะ แล้วนี่น้องริชาร์ดอยู่คนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ ก็น้องไปโรงเรียนครับ ส่วนคุณพ่อเนี่ยไปทำงาน แล้วก็คุณแม่ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่อยากรบกวนท่าน อยากให้ท่านพักผ่อนเยอะๆนะครับ
อ้าว คุณแม่น้องริชาร์ดเป็นอะไรเหรอคะ
คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ครับผม ตั้งแต่ผมเนี่ยตัวเล็กกระติ๊ดเดียวเองนะครับ
อุ๊ย จริงเหรอคะ แล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
ถ้าพี่แอนอยากรู้เนี่ย พี่แอนคงต้องช่วยผมแล้วล่ะครับ
ได้เลยค่ะ ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องริชาร์ดเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้
1 2 3แปลงร่างย่า
ตอนหนูทำได้
คุณพี่ครับช่วยเร่งให้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยผมต้องรีบไปโรงพยาบาลนะครับ
โอ้โห ได้เลยครับคุณน้องใจเย็นๆใจร่มๆนะครับ อีก 2-3 เมตรก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะเหยียบให้มิดเลยครับ ไม่ต้องห่วง
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณพี่ เฮ้ยจะเป็นยังไงบ้างนะ แย่จังแย่จังแย่จัง ครับสวัสดีครับ ฮะ ICU เหรอ
แหก
โอ้ยเจ็บ
ครับครับครับคือผมกำลังรีบไปครับ
พ่อครับแม่เป็นไรอะครับ
แม่ แม่
บอกผมนะครับพ่อแม่เป็นไรครับ พ่อรอผมด้วยเมย์เร็วๆตามมาฮะ แม่ แม่ พ่อนั่นแม่เหรอครับแม่
ใช่นั่นคือแม่ของลูกน่ะ
แล้วทำไมแม่เป็นแบบนี้ล่ะครับทำไมครับทำไมแม่เป็นอย่างนี้แม่
หนูจะหาแม่หนูจะหาแม่
ไม่เป็นไรนะลูก
ตอนนั้นน้องริชาร์ดตัวเล็กกระจี๊ดเดียวเองอะค่ะพี่แอนว่าไม่น่าจะเกิน4 ขวบแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่แอนเพราะตอนนั้นเนี่ยผมแค่3 ขวบเองนะครับ
แล้วตอนนั้นริชาร์ดรู้สึกยังไงบ้างคะตกใจไหม
โหตกใจมากๆเลยครับพี่แอนแล้วเกือบจำคุณแม่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณแม่เนี่ยผอมบางมากๆเลยครับคิดแล้วเนี่ยผมก็อดสงสารไม่ได้เลยล่ะครับ
แล้วคุณแม่อยู่โรงพยาบาลนานไหมคะ
ก็9 เดือนนะครับตอนนั้นน่ะผมกับน้องคิดถึงแม่มากๆเลยนะครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ได้เจอคุณแม่ล่ะคะ
ก็หมอนะครับไม่ให้เด็กๆอย่างผมเนี่ยเข้าไปเยี่ยม ตอนนั้นน่ะผมก็ได้แต่คิดนะครับว่าเมื่อไหร่คุณแม่จะกลับบ้านคิดถึงคุณแม่อยากกอดคุณแม่ครับ
โหยน่าเห็นใจจังเลยนะคะ
พี่แอนครับแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้เข้าไปหาคุณแม่
เอ้าวันไหนคะก็คุณหมอห้ามไม่ใช่หรอ
ก็วันพิเศษของผมไงครับ แม่ครับ แม่ แม่ครับนี่ผมเองนะครับแม่ครับผมคิดถึงแม่ครับ แม่
อ้าวริชาร์ดเข้ามาได้ยังไงนะลูก
ผมแอบคุณหมอเข้ามาครับไม่ได้เจอหน้าแม่มาตั้ง9 เดือนแล้วอ่ะวันนี้ก็วันเกิดผมด้วยแม่ช่วยอวยพรให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
Happy Birthday ครับลูก แม่ขอให้ริชาร์ดเรียนเก่งๆ เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
ครับแม่เพื่อแม่ผมจะทำให้ได้ครับผมจะเรียนเก่งๆและผมขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับแม่ต้องอดทนนะครับเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วแป๊บเดียวนะครับผมรักแม่นะครับ
แม่ก็รักลูกจ้ะ
พี่แอนเชื่อนะคะวันนั้นที่ริชาร์ดแอบคุณหมอไปหาคุณแม่คงเป็นกำลังใจที่ดีให้คุณแม่อาการดีขึ้นแน่ๆเลยล่ะค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่แอนว่าคุณแม่เนี่ยอาการดีเพราะผมหรือเปล่า <laughs> แต่ผมได้เจอคุณแม่ครั้งนั้นเนี่ยผมมีความสุขมากๆเลยล่ะครับและก็สัญญากับตัวเองด้วยนะครับว่าถ้าคุณแม่หายเมื่อไหร่เนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนดูแลคุณแม่เองครับ
โอ้โหน้องริชาร์ดนี่เป็นเด็กดีที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะพี่แอนต้องยกนิ้วให้จริงๆเลยนะคะเนี่ยเอ๊ะแล้วตอนนี้อาการของคุณแม่ริชาร์ดเป็นยังไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผม แต่ว่าเมื่อ 4-5 เดือนก่อนเนี่ยคุณแม่ตามองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าผลของยาที่กินไปนะครับมันทำให้ตาไม่ค่อยดีครับผมแต่ตอนนี้หาย 100% แล้วครับผม
อย่างนี้พี่แอนชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าริชาร์ดจะดูแลคุณแม่ยังไงบ้าง
ถ้าพี่แอนอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองล่ะครับ
งั้นกลับมาเจอกันหลังโฆษณานะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ทางนี้ครับพี่แอ ตามสบายเลยนะครับพี่แอนหรือว่าพี่แอนเนี่ยจะมาเที่ยวบ้านผมบ่อยๆเลยก็ได้นะครับ
บ้านน้องริชาร์ดสะอาดน่าอยู่มากเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่แอนที่บ้านผมเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำความสะอาดทุกวันเลยล่ะครับ
จริงเหรอ
เอาจริงสิครับพี่แอนพูดเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะครับ
ได้เลยโชว์มาเลย ตอนหนูทำได้
เยี่ยสวยยากวาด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 ให้สะอาดอุ้ยพี่แอนครับถอยนะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เครื่องการกวาดบ้านของผมเนี่ยกำลังจะทำงาน ฝุ่นจะออกไปออกไปให้หมดกวาดกวาดกวาดเช็ดขัดขัดถูถูเช็ดเช็ดขัดขัดถูถูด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 ู เอาให้สะอาดไปเลยสุดยอดใสปิ๊
โอ้ยใส่ปิ๊งมากๆเลยค่ะริชาร์ดตาพี่แอนเกือบแย่นะคะ
ง
แล้วจะไปไหนล่ะคะริชาร์ด
เอาไปถูบ้านต่อไงขอรับ ตรงนี้ต้องเน้นๆหน่อยมันมีฝุ่นเยอะต้องเอาให้เนียบๆโอเคครับเสร็จแล้วครับผม
เก่งมากเลยค่ะเสร็จภารกิจแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ยังครับยังมีอีกขอรับ
ทำงานบ้านตั้งเยอะไม่เหนื่อยเหรอครับลูก
ไม่ครับแม่สบายมากเพื่อแม่เนี่ยผมทำได้อยู่แล้วให้ผมนวดให้ไหมครับแม่เนี่ยจะได้สบายเนื้อสบายตัวนะครับ
แหมเอาใจเก่งจริงๆเลยนะจ๊ะตัวแค่เนี้ยลูกใครนะ
ต้องกดตรงนี้
อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะลูก
ผมสงสารแม่ครับ
ไม่ต้องร้องไห้นะลูกถ้าสงสารแม่ไม่ต้องร้องไห้นะเดี๋ยวแม่ก็หายแล้วจ้า
ก็ได้ครับ ผมจะไม่ร้องไห้ครับผมจะเข้มแข็งเพื่อแม่ครับ นวดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเช็ดตัวให้แม่เองนะครับ
แต่ลิชาร์ดอะทำเป็นเหรอลูก
ทำเป็นสิครับแม่
<laughs> ขอบใจนะจ๊ะลูก
พี่ช้าทำอะไรอ่ะ
เช็ดตัวให้แม่อยู่
เช็ดตัวสิเช็ดตัวเช็ดด้วย
ลูกชายทั้งสองค่ะ
ขอรับ
โอ้ยแม่เปียกทั้งตัวทั้งเตียงหมดแล้วค่ะลูก
อุ้ย
<laughs>
เก่งมากค่ะริชาร์ดน่ารักมากแล้วก็ยังเข้มแข็งเกินวัยด้วยนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่แอน ก็แม่ผมป่วยอยู่นี่ครับถ้ามีอะไรที่ผมช่วยได้เนี่ยผมก็ต้องช่วยแหละครับคุณแม่เนี่ยถ้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับ
ทำงานบ้านก็ได้ดูแลน้องก็ได้อย่าบอกพี่แอนนะคะว่าริชาร์ดทำอาหารได้ด้วยอ่ะเวอร์ไปแล้ว
ถูกต้องแล้วครับพี่แอน สูตรเด็ดของผมเนี่ยอร่อยไปเลยนะครับ
พูดอย่างนี้พี่แอนแล้วก็เพื่อนๆไม่เห็นภาพนะคะริชาร์ดต้องแสดงฝีมือให้ดูแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยครับไม่มีปัญญา
เฮ้ยอะไรนะ
<laughs> ไม่มีปัญหาครับพี่แอน
อ๋อ
โอ้หิวแล้วนะ มีอะไรกินบ้าง
เอ้ยใจเย็นไอ้น้องเชื่อฝีมือพี่สิ เดิน ไอ้ดาวชะแวบ เป็นไงล่ะเบนลีลาพี่เท่ไหมชาคิดก็ชาคิดเถอะเจอพี่เข้าไปหน่อยชิดซ้ายเลยน้อง
สุดยอด
และที่ขาดไม่ได้ก็คือแทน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 เฮ้ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วโรงแรมหรู5 ดาวเนี่ยก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะ
กลิ่นหอมออกไปถึงข้างนอกเลยนะคะหน้าตาน่าทานมากเลยอะ
เสียงอะไรครับพี่แอน
<laughs> เสียงท้องของพี่แอนร้องนะคะก็เห็นแล้วมันหิวนี่นา
พี่แอนครับรู้ไหมครับว่าเนี่ยเป็นเมนูโปรดและก็สูตรเด็ดของผมเลยนะครับรับรองกินแล้วติดใจไม่มีวันลืมแน่นอนล่ะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักค่ะแล้วริชาร์ดเริ่มเข้าครัวตั้งแต่เมื่อไหร่คะดูชำนาญอย่างกับเชฟมืออาชีพเลย
ชมอย่างนี้ผมก็เขินแย่สิครับพี่แอนแม่เนี่ยสอนให้ผมทำงานบ้านตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะครับ
ริชาร์ดเดี๋ยวแม่จะออกไปธุระแป๊บเดียวนะลูกดูแลน้องด้วยนะ
ครับผมไม่ต้องห่วงครับสบายมากแม่รีบไปรีบกลับนะครับ
อ๋อช่วยแม่อีกอย่างก็หุงข้าวสามนะ
อุ้ยได้เลยครับผม เอ๊ะหุงข้าวสามทำยังไงนะ อ๋อ สงสัยเนี่ยแม่จะหมายถึงให้ใส่ข้าวสาร3 ขีดนี่เองสบายมากขอรับ
ฮ่าฮ่าฮ่าแม่ดูดิ สนุกจังเลย
สนุกดีจ้ะลูก อ้าวข้าวยังไม่สุกอีกเหรอลูก
ยังเลยครับแม่
เอ๊ะทำไมนานจังล่ะเดี๋ยวพ่อก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วนะกับข้าวแม่ก็เตรียมตั้งโต๊ะหมดแล้วแล้วทำไมข้าวมันยังไม่สุกอีกล่ะลูก
เอ๊ะแม่ผมก็หุงอย่างที่แม่บอกแล้วนะข้าว3 ขีดไง
โอ้เอ้ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่3 ขีดแต่เป็น3ถ้วยตวงต่างหากละลูก
หรอครับมีหน้าล่ะไม่สุกสักที
โอ้
เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่แอน
ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ค่ะแม้ตัวแค่นี้ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างน่าชื่นใจแทนคุณแม่น้องริชาร์ดจริงๆเลยนะคะ
ครับ ที่ผมทำงานบ้านได้ทุกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าพ่อกับแม่สอนผมตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ได้บอกผมนะครับว่าถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ยผมจะได้ดูแลตัวเองและก็ดูแลน้องได้ครับ
พี่แอนว่าเป็นวิธีการเลี้ยงดูและปลูกฝังเด็กๆที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยน่าปรบมือให้จริงๆเลยค่ะว่าแต่ช่วงหน้าริชาร์ดมีเรื่องอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังอีกไหมคะ
โอ้ถ้าอยากรู้นะครับติดตามช่วงหน้าเลยนะครับ
ชาร์ดคะนี่ก็ใกล้วันเด็กแล้วนะคะริชาร์ดชอบวันเด็กไหมเอ่ย
ชอบสิครับพี่แอนเพราะว่าวันเด็กเนี่ยมันทำให้เด็กอย่างเราเนี่ยมีความสุขครับแล้วก็ได้ของเล่นด้วยนะครับพี่แอน
ถ้าได้ไปเที่ยววันเด็กริชาร์ดอยากไปเที่ยวที่ไหนคะ
อยากไปงานวันเด็กที่หมู่บ้านจัดนะครับเพราะของเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับพี่แอน
มาค่ะถ้างั้นเราไปด้วยกันเลย ตอนหนูทำได้ น้องริชาร์ดคิดว่าวันเด็กเนี่ยมีความสำคัญไหมคะ
โหสำคัญสิครับสำคัญมากๆด้วยนะฮะถ้าโลกเนี่ยไม่มีเด็กโลกก็จะไม่สดใสแน่นอนครับ
ฟังน้องริชาร์ดพูดแล้วเนี่ยพี่แอนอยากกลับไปเป็นเด็กอีกจังเลยอ่ะ
พี่แอนเป็นอย่างพี่แอนแบบนี้ก็ดีแล้วนะครับ
เอ้าดียังไงอะคะ
เอ้าก็ดีสิครับเพราะพี่แอนสวยนี่ครับความสวยเนี่ยก็ทำให้โลกสดใสได้เหมือนกันนะ
เอาอีกแล้วนะชมพี่แอนจริงๆจังๆแบบนี้มันเขินเข้าใจเปล่า <laughs> ว่าแต่ริชาร์ดเคยคิดเล่นๆไหมคะว่าถ้าโตขึ้นเนี่ยอยากจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนคะ
แบบไหนดีนะอ๋อ ผมอยากเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับไม่ทำอะไรที่ทุจริตผมอ่านข่าวทุกวันเลยนะครับรู้ว่าเดี๋ยวเนี้ยผู้ใหญ่บางคนทำตัวไม่ดีผมก็เลยไม่อยากเป็นอย่างนั้นล่ะครับโตขึ้นเนี่ยถ้าผมเป็นนายกนะครับผมเนี่ยจะไม่ให้มีการโกงกินในประเทศไทยเลยล่ะครับผม
สุดยอดไปเลยค่ะริชาร์ดเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะในช่วงวันเด็กเนี่ยพี่แอนจะเนรมิตอะไรก็ได้ให้น้องริชาร์ดอย่างหนึ่งริชาร์ดอยากได้อะไรบอกพี่มาเลย
ดีสิครับอ๋อ นี่ครับ
ได้ค่ะ เพื่อริชาร์ดพี่แอนจัดให้ ถึงแล้วค่ะริชาร์ดลืมตาขึ้นมาดูเลยค่ะ
โอ้โห พี่แอนครับ มีแต่คนหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมอยากมีกล้ามโตเหมือนพี่คนนั้นนะครับ
เป็นไงล่ะพี่แอนพามาที่นี่ถูกใจใช่ไหมคะ
โอ้โห ถูกใจสุดๆเลยล่ะครับพี่แอน
ก็เห็นริชาร์ดบอกกับพี่แอนว่าอยากขอพรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพี่แอนก็เลยพาริชาร์ดมาที่ดินแดนแห่งสุขภาพดีจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องริชาร์ดไงคะ
พี่แอนครับแล้วถ้าออกไปจากเมืองนี้ไปเนี่ยผมจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไหมครับ
มีแน่นอนค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะว่าจะนำสิ่งที่ได้กลับไปปรับใช้และลงมือทำบ้างหรือเปล่า
เพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยผมต้องทำแน่นอนล่ะครับ
สุขภาพที่ดีนี่ง่ายมากเลยนะคะเริ่มตั้งแต่การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายให้ครบทั้ง5หมู่ลดพวกอาหารหวานพวกอาหารทอดลงบ้างดื่มน้ำที่สะอาดออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันและพักผ่อนให้เพียงพอริชาร์ดทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับสบายมาก
ถ้าริชาร์ดทำได้พรที่ริชาร์ดขอพี่แอนก็จะอยู่ติดตัวไปตลอดเลย
เย้แล้วถ้าผมทั้งเรียนหนังสือทำงานบ้านแล้วก็งานในวงการเนี่ยผมจะมีสุขภาพที่ดีเหรอครับ
ได้สิคะน้องริชาร์ดต้องรู้จักจัดสรรแบ่งเวลาให้ลงตัวอย่าทำงานหนักจนมากเกินไปแล้วก็พักผ่อนออกกำลังกายด้วยทานอาหารให้ถูกแค่นี้ก็แข็งแรงแล้วล่ะค่ะและถ้าต้องเลือกระหว่างมีเงินเยอะๆกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงน้องริชาร์ดอยากจะเลือกอะไรหรอ
ผมขอเลือกสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีกว่าครับผมเนี่ยไม่อยากป่วยเหมือนคุณแม่ครับถ้าผมมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยผมจะได้ดูแลคุณแม่และก็หาเงินได้เรื่อยๆล่ะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ น้องริชาร์ดควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาน้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะคะลองแบ่งเวลาเพื่อใส่ใจกับสุขภาพร่างกายเพียงวันละนิดก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อร่างกายอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ
สภาพความกดอากาศอยู่ในระดับปกติ เกโด อีก800 เมตรจะเหยียบดาวเคราะห์ย้ำอีก800 เมตรจะเหยียบดาวเคราะห์ ยับ เย้เย้ภารกิจที่หนึ่งสำเร็จแล้วขอรับ เฮ้ย ไอ้ยะนี่เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย การค้นพบครั้งสำคัญของมวลมนุษยชาติได้เกิดขึ้นแล้วขอรับ
ริชาร์ดอย่าบอกพี่แอนนะคะว่าโตขึ้นริชาร์ดอยากจะเป็นนักบินอวกาศนะคะ
ใช่ครับพี่แอน โตขึ้นเนี่ยผมอยากเป็นนักบินอวกาศเพราะว่าถ้าเป็นนักบินอวกาศนะครับเราเนี่ยก็จะได้เจอกับสิ่งของใหม่ๆอย่างเช่นมนุษย์ต่างดาวดาวดวงใหม่หรือว่าจรวดนะครับโหเป็นอาชีพที่สุดยอดมากๆครับแต่ว่าตอนเนี้ยผมคงต้องทำหน้าที่ซุปตาหรือนักแสดงให้ดีก่อนดีกว่าครับเพราะว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆไม่แน่นะพี่แอนโตขึ้นเนี่ยพี่แอนอาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะว่าคนไหนริชาร์ดคนไหนละเดชนะครับ
<laughs> ก็อาจจะใช่นะ พี่แอนว่าฉลาดคิดอย่างริชาร์ดเนี่ยมีแต่รวยไม่มีจนแน่นอนค่ะยังไงพี่แอนก็เอาใจช่วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณริชาร์ดมากๆเลยนะคะที่มาอยู่กับพี่แอนทั้งวันเลย
ผมเนี่ยอยากอยู่กับพี่แอนไปนานๆเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะจากกันน้องริชาร์ดมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมคะ
ผมก็ขอฝากนะครับว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นเด็กดีครับแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นท่านที่ประเสริฐที่สุดแล้วล่ะครับผมเชื่อนะครับว่าท่านเพื่อนๆเนี่ยเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโตขึ้นจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนล่ะครับไปที่ไหนก็มีแต่คนรักครับผม
น้องๆจำได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆใครกันนะที่เฝ้าดูแลเราป้อนข้าวป้อนน้ำเราไม่เคยห่างเพราะฉะนั้นเราต้องตอบแทนบุญคุณของท่านในเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่จริงไหมคะริชาร์ด
จริงที่สุดเลยล่ะครับพี่แอน
ดังนั้นเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันนะคะวันนี้พี่แอนกับน้องริชาร์ดต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายเย้
สวัสดีค่ะ มิ้นท์ชาลิดาบาเยียค่ะ บาเยีย งงละสิ ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องราวของมิ้นท์เนี่ยติดตามได้ในรายการดาราการ์ตูนนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือการเรียนนะคะ